สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันในเกม Penjikent Creature เป็นเกมสยองขวัญแนวสไตล์ Pixel Art นะครับ ที่ว่าด้วยเรื่องราวของนักโบราณคดีคนหนึ่งที่ได้เดินทางไปยังสถานที่ที่ห่างไกลนะครับ เพื่อที่จะเยี่ยมชมภาพวาดโบราณชิ้นหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าเพนจิเคนนั่นเองนะ ซึ่งภาพวาดนี้มันมีอยู่จริงบนโลกเราด้วยนะครับ เป็นภาพวาดเกี่ยวกับเอ่อน่าจะเป็นปีศาจนะครับ ปีศาจของพื้นบ้านในแถบนั้นนะ แต่ว่าผมไม่ได้ทราบรายละเอียดอะไรมากนะครับ ยังไงเอาเป็นว่าเราไปลองเล่นเกมดูกันเลยก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ไป อุ้ย แค่กดเริ่มเกมก็ตกใจแล้ว <laughs> นี่คืออะไรเนี่ย กระดานโอจาเหรอ ไม่น่าใช่ เจ็ดสิบหก ไมล์ห่างออกไปจากเขตลองครีก การตรวจสอบสั้นๆ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของครอบครัวสมิธแมน เผยให้เห็นว่าในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก พวกเขามีส่วนร่วมในการขุดค้นสถานที่ทางประวัติศาสตร์หลายแห่ง ในปัจจเคน ประเทศทาจิกิสถาน โห ออกเสียงยากแกเนี่ย ลูกหลานของพวกเขายังคงครอบครองวัตถุโบราณบางส่วนที่ถูกค้นพบจากแหล่งขุดค้นเหล่านี้ ในฐานะนักโบราณคดีผู้หลงไหล คุณได้ติดต่อกับสมาชิกในครอบครัวเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ เพื่อแบ่งปันสิ่งที่คุณรู้เกี่ยวกับการค้นพบแปลกๆของพวกเขา และในที่สุดก็จะได้ชมวัตถุนั้นโดยตาของคุณเอง อ๋อ โอเค เราหลงไหลในการขุดค้นโบราณสถานนะ เจออะไรโบราณโบราณนี่ต้องไปดู มาขับรถแล้ว เอ้ย อันนี้เราขับเองปะเนี่ย อ๋อ เปล่าเปล่า โอเค บอทมันขับให้ เอ่อ มองไปรอบๆนะ โอเค ใช้เมาส์นะครับ อย่า ดีแล้วไม่ต้องขับเอง ขับเองนี่ชนแน่นอน เอ่อ กดคลิกขวาค้างไว้เพื่อซูม อ๋อ ซูมได้ด้วยเหรอ อ๋อ โอเค โอเค มีระบบซูมด้วย ซูมเพื่อ โอ้ย ฝนตกหนักมากเลยเนี่ย อืม นั่งไปฮะ มีแต่ป่า มีแต่เขา แหม สถานที่ห่างไกล โอเค ถึงแล้ว โอ้ ไฟแถวนี้เป็นสีฟ้าเว้ย สงสัยใช้นีออน เอาแหละ ถึงแหละ ยังไงต่อ อ่ะ กด อี เพื่อเปิดประตู รับทราบครับ เปิดเลย โอ้ย ฝนตก ฝนตก ทำไมเวลาแบบหนังสยองขวัญมันต้องฝนตกนะ แดงเชียร์ แล้วทำไมเรามาเกิดท้ายรถวะเนี่ย ทำไมไม่เกิดข้างๆ มาครับ เข้าสู่บ้านกัน โอ้ นี่คือบ้านของคนที่เราติดต่อไปใช่ไหม อะไรเนี่ย ฟาร์มเฮาส์สมิธแมน อ่า เป็นบ้านฟาร์มของครอบครัวสมิธนะฮะ ครอบครัวสมิธแมน มาครับ อ่า สวัสดีครับ อ่า กด อี เพื่อเคาะประตูได้เลย นี่ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูว่าใครมา อ้าว ไม่เปิดเหรอ เอาเปิดแล้ว อุ้ย หน้าเขียวมาเลย เอ่อ คุณแบท่าใช่ไหมครับ โอ้ เข้ามาข้างในสิพ่อหนุ่ม ครับ ฝนตกหนักมากเลยนะครับ ข้างนอกนั่นน่ะ ปกติฝนตกบ่อยแบบนี้เหรอครับ อ้าว ไม่ตอบ มันค่อนข้างไกลมากเลยนะครับ กว่าจะขับรถมาถึงเนี่ย ผมไม่คิดว่าผมจะเจอฟาร์มอื่นๆเลยนะ คุณยายก็ไม่ตอบอีกเหมือนเดิม โอเคโอเค ยายเป็นคนพูดน้อย มานี่สิ มานั่งในครัวนี่ อ่าครับผม โอเคเขาต้อนรับเราอย่างดี แต่ดูหลอนๆนะ อ่ะ ให้นั่งที่โต๊ะเหรอ อ่ะได้เลยนั่งนั่งโต๊ะ อุ้ย หลอนนะเนี่ย หน้าคุณยายหลอนมากเลยอ่ะ เธออยากจะดื่มกาแฟหรือว่าชาดำล่ะพ่อหนุ่ม อ่า ขอเป็นกาแฟก็แล้วกันครับ เออขอกาแฟครับ อ่า อย่างน้อยเขาก็เลี้ยงน้ำเรานะครับ เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ทำไมตู้เย็นยายมันแดงขนาดนั้นน่ะ เออกด E เพื่อคุยต่อนะครับ โอเค เออ คุณช่วยบอกผมเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องภาพจิตรกรรมฝาผนังที่พวกเราคุยกันทางโทรศัพท์ได้ไหมครับ เอ่อกด E เพื่อคุยต่อ อ๋อต้องกด E เองเหรอเนี่ย คุณปู่ทวดของฉันค้นพบมันครั้งแรกในสถานที่ขุดค้นในเอเชียกลาง อ่ะ เอากาแฟมาให้แล้วอ๋อขอบคุณครับโอ้มีมีน้ำใจมากเลยครับ นั่นมันก็ผ่านมานานแล้วแหละ หลังจากที่ผ่านมาหลายปี ทำไมเธอถึงอยากดูมันล่ะ ก็คุณแบท่าครับ นี่คือสิ่งที่ดีเกี่ยวกับงานของผม ในฐานะนักโบราณคดี อืม กินกาแฟด้วย เดี๋ยวเสียมารยาท เราค้นพบสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เออสิ่งนี้วัตถุที่คุณมี มันมีอายุมากกว่าที่คุณคิดนะ น่าจะประมาณศตวรรษที่หก อ่าสดชื่น ผมเชื่อว่าเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของจิตรกรรมฝาผนังเพจิเคนโบราณในทาจิกิสถาน ฉันไม่ เอ่อ ไม่รู้เกี่ยวกับมันมากนะพ่อหนุ่ม เออชิ้นส่วนจิตรกรรมที่คุณมี อาจจะมีอายุมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีเลยนะครับ สิ่งที่ปู่ทวดของคุณพบน่าจะเป็นหนึ่งในจิตรกรรมที่เก่าแก่ที่สุดในพื้นที่นั้น เอ่อไม่ตอบ <laughs> ยายแกก็ยังขรึมเหมือนเดิม มันแสดงให้เห็นถึงอาการฮิสเทเรีย อาการฮิสเทเรียคืออะไรวะ เอ่อเกิดจากสิ่งมีชีวิตจากนิทานพื้นบ้านซอกเดียนอ่ะฮะที่รู้จักกันในชื่อของเอเบกเอเบกหรือเอเบิกวะโอ้ยแต่ละชื่อ <laughs> ยากจัง ถ้าคุณอนุญาตผมอยากจะเข้าไปดูมันใกล้ๆเพื่อการวิจัยของผมนะครับ ภาพจิตรกรรมทั้งหมด คือการนำความโชคร้ายมาสู่ครอบครัว มันอยู่ชั้นบนในห้องใต้หลังคา มากับฉันถ้าเธอต้องการที่จะดูมันด้วยตัวเอง โอเค ได้เวลาไปดูวัตถุโบราณไปไหนแล้วคุณยาย นี่คือทางไปห้องใต้หลังคาฉันแก่เกินที่จะปีนขึ้นไปแล้ว มันอาจจะมีฝุ่นเยอะไปสักหน่อยนะข้างบนนั่นนะ ปู่ทวดของฉันเคยจดบันทึกลงในสมุดบันทึกเก่าๆ เอาตะเกียงไปสิถ้าเธอต้องการอะไรก็บอกฉันนะ โอเคเอาตะเกียงมาขอบคุณมากครับยาย อืม แต่คุณยายดูหลอนมากเลยอะ มาแล้วข้างบน อุ้ย แล้วบันไดมันพับเก็บกลับขึ้นมาด้วยผมลงกลับลงไปได้ไหม ไม่ได้ <laughs> บันไดมันพับขึ้นมาแล้วอ่ะโอเค ทางขวานี่อะไรเนี่ย เอ่อตรวจสอบเซฟอ๋อตู้เซฟเหรอ ไหนดูซิ โอ้มีชุดรหัสครับสงสัยต้องหา เป็นชุดรหัสแบบไม่ใช่เลขด้วยนะเป็นอักษรภาพมากกว่า ซึ่งเรายังไม่รู้ครับงั้นออกก่อน เดี๋ยวเรามาตามหาก่อนครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเนาะ มีน้ำหยดด้วยบ้านรั่วเนี่ย เอ่อฝั่งซ้ายนี่อะไรแผงไฟ flip switch อ่าควรจะแบบกดมันดีไหมอ่ะผมยังไม่รู้เลยว่าสวิตช์ไฟอะไร อ่ะลองกดดูก่อนละกัน <laughs> กดแล้ว ไม่ใช่กดแล้วแบบไฟข้างล่างดับนะบ้านคุณยายอ่ะแล้วคุณยายแบบโวยวายแบบเอ้ยไอ้นมกดอะไรเนี่ย <laughs> บ้านไฟดับหมดแล้ว โอ้เอาไฟเปิดห้องนี้หรือเปล่า อ๋อเอาแหละภาพวาดอยู่ไหน นั่นสิครับภาพวาดอยู่ไหน เอ่อภาพวาดภาพวาด เอ่อมองหาไปรอบๆนะครับอยู่ในตู้นี้หรือเปล่าเปิดได้ไหม ไม่ได้ บนตรงบนโต๊ะ อันนี้ลูกโลกปะเนี่ย <laughs> ลูกโลกเหลี่ยมเชีย ไม่เจอแฮะภาพวาด นี่กระดาน ไหนดูซิเอ๊ะ นี่อะไรเนี่ยสัญลักษณ์ด้วย เฮ้ยของตู้เซฟหรือเปล่า น่าจะใช่ เป็นขีดขีดโอเคจำไว้เป็นเป็นคล้ายเลขห้าเป็นแมงมุมเออจำไว้เป็นแมงมุม โอเค ได้รหัสตู้เซฟมาอันนึงครับ แต่ผมก็ไม่รู้ตำแหน่งอยู่ดีอะว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนมันมีสี่ตำแหน่งเนาะ ภาพวาดล่ะ ภาพวาดอยู่ไหนครับผมมาดูโบราณโบราณวัตถุเออโบราณสถานอะไรล่ะเอ้าไปกดดูอะไร What นี่ไงภาพวาด มันซ่อนอยู่หลังชั้นหนังสือ มันขาวโพลนไปหมดเลยเว้ย อ๋อ มันคลุมผ้าอยู่ อุ้ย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 แค่เปิดภาพทำไมไฟกระพริบเลยอะ อ๋อ อาถรรพ์แน่นอนครับคุณผู้ชม เป็นเหมือนรูป ปีศาจอะแล้วมีคนยืนล้อมรอบอยู่ด้วย อุ้ย แค่แค่เปิดผ้าคลุมออกมันก็แบบสยองแล้วอะอ้าช่างน่าหลงไหล มันน่าหลงไหลตรงไหนวะ เอาเอาแหละตอนนี้บันทึกอยู่ไหน บันทึก อ๋อบันทึกของคุณปู่ทวดใช่ไหมของคุณยาย บันทึกบันทึก เมื่อกี้ผมกดรอบห้องแล้วอ่ะมันก็ไม่เจอนะครับ เอ่อลองหาใหม่อีกรอบนะครับเผื่อจะเจอ ไม่มีแฮะ มีไหม ไม่มีอุ้ยเอาไปกดโดนอะไรอีกแล้วผมกด E รัวๆ อ๋อเปิดตู้ <laughs> ผมก็ไม่ได้มองเลยอ่ะรื้ออันนี้มันรื้อเองนะฮะ อ่ะแล้วเจออะไร เพนจิเคนชื่อเกมเลย เอาแหละเจอบันทึกแหละเอามาดูหน่อยสิ อืม เป็นสมุดเก่าๆ อ่ากด A ค้างหรือ D ค้างเพื่อเปลี่ยนหน้าอ๋อโอเค นี่ เป็นภาพถ่ายเก่าๆเหรอ เอ้ยบุคคลพวกนี้มันเหมือนภาพวาดเลยอ่ะบุคคลที่อยู่ในภาพวาดอ่ะเอาแล้วมีวงแดงๆเอาไว้ด้วยคือใครวะเนี่ย โอเคไปต่อครับ อ๋ออินเดียนาโจชัดๆเอ้ยเดี๋ยวก่อนเจอรหัสอีกอันหนึ่งแล้วคุณผู้ชม รหัสตัวสุดท้ายเป็น เป็นเครื่องหมายเท่ากับเว้ยหรือไม่ก็หยินหยาง อืมโอเคได้รหัสสองตัวแล้วไปต่อครับ นี่น่าจะเป็นเอ่อภาพถ่ายแหล่งที่ขุดค้นนะฮะโบราณสถานเป็นเป็นถ้ำเหรอ เฮ้ยทางขวานี่น่ากลัวว่ะ ทางขวานี่มันไม่ใช่ภาพวาดนี่ ทางขวานี่เป็นภาพถ่ายหรือเปล่า ใช่ไหมตอนที่เขาไปขุดเจออ่ะ เออว่ะเหมือนเจอรูปปีศาจในในนี้ครับ หน้าสุดท้ายเป็นตารางอะไรบางอย่าง น่าจะไม่มีอะไรแล้ว หมดเล่มโอเค ออก อันนี้อะไรเนี่ยกล่องสี่เหลี่ยม อะ แล้วจู่ๆก็หันมาข้างหลัง อะไรสยองนะเว้ยอย่าหันมาในความมืดสิ อ๋อเป็นของโปรเจคเตอร์เหรอเป็นสไลด์ครับอ่ะเสียบไป โอเค ไหนดูซิมันมีอะไร กด A หรือ D เพื่อที่จะโอเคเปลี่ยนอีกแล้วอ่ะมาเลย หืม เป็นรูปภูเขาครับสมัยโบราณเก่าๆเลยอาจจะเป็นเทือกเขาเอเวอเรสต์ <laughs> มีอะไรอีกไหม เขาวงตรงนี้เอาไว้อ่าตรงนี้เจอโบราณสถานนะฮะ เอ๊ะ อะไรอะเงาอะไร เหมือนมีเงาอะไรเมื่อกี้คุณผู้ชมทางฝั่งซ้ายอะนี่นี่เนี่ยมันยังขึ้นเป็นเงาเงาอยู่เลยอะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชม ปีศาจในรูป มันหายไปแล้วอุ้ยแล้วแล้วมันไปโผล่อยู่บนสไลด์ไอ้บ้าเดี๋ยวก่อนขนลุกขนลุกขนลุกเลย อุ้ยแล้วมันยังอยู่จริง เอาแล้วไง ไอ้ภาพนี้มันอาถรรพ์แน่ๆอ่ะ เอาแล้วไงต่อเปลี่ยนสไลด์อีกไหม ผมผมกดเอ้ยมันซูมออกมาเองอ่ะผมผมผมเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้ว อุ้ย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  ที่ปิดสไลด์ โอ้ยปิดสไลด์แล้วแต่แต่มันยังอยู่ เอาแล้วมันเดินเข้าไปใกล้เองคุณคุณผู้ชม อุ้ยเอา ซูมเฉย ผมเปล่ากดนะอ้า ตกใจเสียง ผมเปล่ากดนะมันไปของมันเองไอ้บ้า แล้วเมื่อกี้เข้ามาดูใกล้ๆเอามันยังอยู่อีก ยังอยู่อีกเหรอพี่ไม่ไปอีก ทำไมเราไม่หยิบตะเกียงเข้าไปใกล้ๆวะตะเกียง เอาหยิบไม่ได้ทำไมเออทำไมหยิบตะเกียงไม่ได้เอาหลอดไฟแตกด้วยเว้ย อุ้ย พี่ครับพี่เป็นใครพี่ต้องการอะไร นี่ผมต้องเข้าไปใกล้ๆเหรอ เอ่อพิสูจน์ทราบอุ้ย อ้าวภาพตัดเฉย ยังไง อุ้ยใครวิ่งอุ้ยดีนะจะมีไฟแช็ก โอเคโอเคกดกดกดโอเคติดเร็ว ไหนอะเอ้ยอย่าดับดิจะดับอ้า เอ้ยมันมันห้อยหัว ไอ้ย่าอุ้ยเกมนี้บรรยากาศ มันบิ้วสยองขวัญมากคุณผู้ชม ขนาดภาพพิกเซลเนี่ย อุ้ยดีดีดีมันบิ้วดีชอบ ขนลุกขนลุก เอาแล้วผมต้องไปไหนต่อ ฮัลโหล ฮัลโหล เออผมต้องไปไหนอะ ไปไปเปิดไฟหรือเปล่าไฟมันดับไง เอ้ยทำไมกล่องไฟมันพังอย่างเงี้ย กดกดได้ไหมครับ กดไม่ได้ด้วยผมว่าผมต้องลงไปข้างล่างก่อน โอ้ย ขนลุก อุ๊ย อย่าบอกนะจบเกมอ่ะ เนี่ยปีศาจมันกลับไปอยู่ในภาพวาดแล้วคุณผู้ชม ฮะ จบงี้เหรอ โอ้จบแล้วครับคุณผู้ชมจบแบบนี้เลยเหรอ เอ้ยแต่ผมยังเปิดเซฟไม่ได้เลยคุณผู้ชม จบซะแล้ว เอ๊ะ คุณพบเบาะแสสองรายการ อ๋อ การเปิดตู้เซฟจะปลดล็อกพื้นที่ใหม่ในบ้าน และอาจจะส่งผลต่อตอนจบที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง อ๋อโอเคต้องเล่นใหม่เว้ยคุณผู้ชมได้ได้ได้ผมต้องเปิดตู้เซฟให้ได้ เรากลับมาที่บ้านนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะต้องหาเบาะแสไอ้ไอ้ตัวรหัสเปิดเซฟให้ได้ มันอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งในบ้านนะครับโอเคเรามาตามหากัน มาเลย มันอาจจะอยู่รอบๆบ้านก็ได้นะอย่าเพิ่งเข้านะฮะอย่าเพิ่งเข้าหาก่อน ฝั่งนี้มาได้ด้วย อะ Mystery Key โอ้ยกุญแจลึกลับโอเคเก็บมาเลยเอาแล้วได้เบาะแสเพิ่ม ต้องเป็นห้องใดห้องหนึ่งในบ้านแน่ๆเลยมาเข้าบ้านกันครับ โอ้ my god เคาะประตู step เดิม เหมือนเดิมแน่เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขอตัด โอเค รู้สึกว่าจะเดินฟรีได้แล้วป่ะเดินฟรีได้แล้วคุณผู้ชมนี่ไงจังหวะที่คุณยายบอกให้เราไปนั่งที่ห้องครัวเราสามารถที่จะแบบเดินฟรีๆได้เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งไปนั่งครับผมขอหาเบาะแสก่อนโอ้มันมืดนะเนี่ย เออเบาะทรงเบาะแส ระหงรหัสมีไหมครับเปิดตู้เซฟ ไม่มีเหรอ อืมประตูนี้ล่ะอ้าวประตูนี้เข้าไม่ได้เหรอ อันไหนประตูหน้าบ้านเนี่ย เอ๊ะแล้วกุญแจเมื่อกี้นี้ เอ้าใช้ไม่ได้เหรอ ไม่ใช่แบบมีห้องลับเปิดเข้าไปได้เหรอเอ้ยนี่หรือเปล่าเอากล่องออกเนี่ยประตูเนี่ย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ไม่ได้ด้วย หนานี้อันนี้ตะเกียงกดได้ไหมครับไม่ได้ อืม หาเบาะแสอย่างเดียวครับตอนนี้ <laughs> มองไปรอบๆมีรูปธงรูปภาพเป็นภาพสมัยเก่าๆ เอ้ยนี่คุณผู้ชมเบาะแส อันนี้มีรูปอยู่สี่รูป อันนี้อยู่ตำแหน่งที่สองโอเค ตำแหน่งที่สองเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับคุณผู้ชมจำไว้สี่เหลี่ยมนะรับทราบครับ หาอีกหาอีกมีอะไรอีกไหม เหมือนจะ ไม่มีแล้วป่ะตู้เย็นเปิดได้ไหมไอ้ตู้เย็นแดงๆเนี่ย ไม่ได้ ข้างบนข้างบน เอ่อของมีไหมครับ รื้ออะไรไม่ได้เลยเหรอ ยายครับผมขออนุญาต <laughs> รื้อบ้านนิดหนึ่งนะครับผมหาเบาะแสมีรูปแมวด้วยผมเพิ่งเห็นเออเกมใดมีแมวเกมนั้นมีคุณภาพครับจำไว้จำไว้ <laughs> เออเหมือนจะไม่มีแล้วปะวะ ผมเดินทั่วแล้วหาไม่เจอคุณผู้ชมผมเจอแค่เบาะแสเดียวอะ แต่เอาจริงๆผมเจอสามรหัสแล้วนะอีกรหัสหนึ่งผมสามารถที่จะแบบเดาได้นะครับไม่ต้องไป ไม่ต้องไปหาแล้วก็ได้นะเนี่ยเออ โอเคนั่งก่อนแล้วกัน อีกเบาะแสหนึ่งอาจจะอยู่บนห้องใต้หลังคาก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยไปดูกัน อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เขาปล่อยให้เราเดินอิสระนะครับก็คือตอนที่หยิบตะเกียงเนาะ บ้านมีการเปลี่ยนแปลงไหมอ๋อมีแค่บันไดลงมา ก็ไม่น่าใช่ว่ะ พอหยิบตะเกียงปุ๊บมันขึ้นห้องใต้หลังคาเลยอ่ะผมไม่สามารถที่จะถือตะเกียงเดินไปเดินมาในบ้านได้ โอเคแต่ว่าผมรู้รหัสเซฟหมดแล้วเนาะ อ่าลองเปิดก่อนเลยไหมครับอ่าลองเปิดดูก่อนนะครับ ผมจำได้ว่ารหัสตัวแรกเป็นแมงมุมนะครับรู้สึกจะเป็นเป็นอันนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะแล้วก็ตัวที่สองเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น ตัวสุดท้ายเป็นเท่ากับเออนี่ ส่วนตัวนี้ต้องเดาเองครับเพราะว่าผมไม่รู้ อ้าวไม่ใช่เว้ยแสดงว่าแมงมุมไม่ใช่อันนี้ครับแมงมุมต้องเป็นอันอื่น อันนี้หรือเปล่า แล้วก็อันนี้มั่วเลย มั่วเปิด ได้ไหม ไม่ได้หรอ หนานี้ ทำไมอ่ะคือผมต้องเจอเบาะแสด้วยหรอมันถึงยอมให้เปิดอ่ะ เออว่ะน่าจะใช่ว่ะคุณผู้ชม ไม่ได้แล้วอ่ะงั้นออกก่อน สงสัยต้องยอมจบ bad end อีกแล้วว่ะคุณผู้ชมเพราะว่า ไอ้กุไอ้กุญแจลึกลับอ่ะผมยังใช้ไม่ได้เลยเออ ข้างบนมันก็ไม่มีห้องนะที่จะใช้กุญแจลึกลับอ่ะ กุญแจลึกลับเหรอมันควรจะเป็นของอะไรอ่ะไอ้ตู้นี้เราก็เปิดไปแล้วครับ เอ่อมีตรงไหนอีกไหมที่มันเป็น เป็นที่ใส่กุญแจอ่ะ มีไหม ไม่น่ามี ผมว่าเดี๋ยวลองเล่นไปตามเนื้อเรื่องก่อนแล้วกันเผื่อว่า มันจะมีทางอื่นนะฮะ คุณผู้ชมครับหรือว่ากุญแจลึกลับอ่ะมันต้องเอามาใช้ในฉากนี้หรือเปล่าฉากที่มันไฟแช็กเนี่ย อ่ามองหาอีกทีนะนะครับเอ๊ะนี่อะไรอ่ะ เฮ้ย มีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยคืออะไรอ่ะเกี่ยวอะไรกับตู้เซฟปะวะ ไม่ไม่แน่ใจครับ แต่สี่เหลี่ยมแบบนี้มันไม่มีตู้เซฟนะผมผมหมุนหมุนหาแล้วมันมันไม่เคยเห็นอันนี้นะ เอ๊ะ งง เอ่อ กุญแจลึกลับผมเก็บมาทำไมวะเนี่ยเปิดตู้เปิดไม่ได้อืม รอบนี้ผมจะไม่ยอมไปที่ไอ้แผงไฟนะครับไอ้แผงไฟ เอ๊ะตรงนี้ก็มีเหรอ คืออะไรวะเนี่ย ไม่รู้ครับ รอบนี้ผมจะไม่ไปแผงไฟนะครับเพราะแผงไฟตรงเนี้ยพอเราไปคุยปุ๊บหันหลังมาเราโดนใช่ไหม ผมจะเดินลงไปชั้นล่างไปหาคุณยายยายครับไป เอา ลงชั้นล่างก็ไม่ได้ โอ้ รอบนี้ได้ไปสามนะฮะได้ไปสามเบาะแส แต่แบบ อืมอันสุดท้ายมันอยู่ไหนวะ ยังคงวนเวียนกลับมาอยู่ที่เดิมจากที่ผมลองเล่นเมื่อกี้แล้วผมไม่เจอห้องลับหรือว่ากล่องลับอะไรเลยในบ้านเว้ยคุณผู้ชม ผมเลยคิดว่าเป็นไปได้ว่าไอ้กุญแจลึกลับเนี่ย มันอาจจะต้องใช้กับนอกบ้านนะ เก็บมาก่อน มันอาจจะมีกล่องหรือมีอะไรซ่อนอยู่ตามพุ่มไม้เนี่ยเว้ยคุณผู้ชม หาก่อน เพื่อที่เราจะเปิดมันอุ้ยทำไมตรงนี้แดงอ่ะ อ๋อชื่อ ชื่อบ้านฟาร์มทำไมมันแดงวะ มีของซ่อนไหมอ่ะ ไม่มีเหรอ ผมว่ามันต้องมีกล่องสมบัติอยู่เว้ยหรืออะไรบางอย่างแล้วแบบเอากุญแจไปไขเว้ย เนี่ยมันต้องอยู่ข้างนอกนี่แหละเพราะข้างในบ้านอ่ะผมเดินดูทั่วแล้วมันไม่มีเว้ย เอ่อหลังรถอ้าวทำไมไฟรถเรามันไม่แดงแล้ววะอ๋อดับเครื่องแล้วโอเค เอ้ย อะไรอะโรงนาเหรอ ห้องเก็บของ ใช้กุญแจ โอ้โห เจอแล้ว ไอเราก็ไปหาในบ้าน ไอ้บ้า ใครมันจะไปรู้วะ โอ้แล้วมืดจัด อุ้ย ไฟติดเองด้วย ขอบคุณครับ มีอะไรให้เก็บไหม มีรูปภาพ อ้าว แล้วนี่ไง นี่สัญลักษณ์สุดท้าย เป็น เป็นตัว H แต่แบบมีสองขีด โอเค อันนี้เป็นรูปอะไรเนี่ย กอริลลากับคนเหรอ อืม แปลกจัง โอเค โอเค ผมรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดตู้เซฟกันครับคุณผู้ชม ไป มาครับ เปิดเลย แม่ กว่าจะได้รหัสครบ ตัวแรกเป็นอะไรนะ เป็นแมงมุม แมงมุมมีสองแบบครับ มีอันเนี้ยกับ อันเนี้ย ไม่แน่ใจอันไหน เอ่อ อันนี้แล้วกัน แล้วก็อันนี้เป็นสี่เหลี่ยม อันต่อมาเป็นตัว H แบบสองขีด นี่ไง อันสุดท้ายเป็นเท่ากับ กดไปเลย อะ ทำไมไม่เปิด เอาต้องกด spacebar ด้วยเหรอ <laughs> เอางั้นตอนที่ผมเดารหัสครั้งที่แล้วผมอาจจะเปิดได้แล้วก็ได้ดิ ผมลืมกด ไอ้บ้า มันต้องกด spacebar ด้วย โอ้โห เขินเลย เขินผู้ชมเลย อุ้ยแล้วเปิดมาเจอปืน เอาแล้วว่า ผมไม่กลัวแล้ว <laughs> มีทรงปีศาจเหรอ เดี๋ยวผมยิงทิ้งเลย มา ได้ปืนแล้ว อุเลงได้ด้วย อย่างแจม อ่า เออคุณมีกระสุนจำกัด อ๋อ โอเคครับ อันนี้พอจะเข้าใจได้ มีแค่ห้านัด กดคลิกซ้ายหรือ F เพื่อยิง โอเค เอาแหละครับคุณผู้ชมเรากลับมาในฉากที่ เอ้ย ดูกี่ทีก็ขนลุกเว้ย ฉากที่ปีศาจมันออกอาละวาดนะครับ แต่รอบนี้ผมมีปืนนะ รอบนี้ผมมีปืนที่ยิงมาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมง้างรอเลยนะ ผมจะเข้าไปตรงนี้นะครับหันหลังมาปุ๊บง้างรอเลย มันมาปุ๊บยิงเลย เออ ไม่กลัวแล้ว มาดิครับ นี่ใส่ใส่เต็มแม็ก ใส่หมดแม็ก ใส่หมดแม็ก อืม เป็นไง จอดไหม จอด อ่ะ ยิงใส่หมดแม็ก ใครเห็นก็ว่าตาย อุ๊ย มีเลือดหยดลงมาจากชั้นบน อ่า แล้วมีรูปแมวด้วย <laughs> น่ารัก ไง กูดเอ็น เอาว่ะ เราเอาตัวรอดจากบ้านหลังนี้ได้ครับ เราเดินกลับออกมาอย่างสบายใจ แล้วก็มาขึ้นรถของเรานี่ กลับบ้าน รอดแล้วโว้ย ไปเลย โอ้ย หมายเร่งเครื่องแรงจังวะ เร่งเครื่องอย่างแรงอะ หืม อะไรเนี่ย ออกข่าวเหรอ พบหญิงชราถูกยิงสาหัสในห้องใต้หลังคาของเธอ เอ้าทำไมกลายว่าเรายิงแล้วแล้วมันกลายเป็นยายแก่ไปได้อะทำไมไม่ใช่ปีศาจหรอ หรือว่ายายแก่ก็คือปีศาจ เอ้า อย่างนี้ถือว่า bad end หรือเปล่าอ่ะ น่าจะ bad end ดิ โอ้ my god เรากลายเป็นฆาตกร ยังครับคุณผู้ชมยังไม่จบนะครับเขาบอกว่าถ้าเราเปิดตู้เซฟได้เนี่ยมันอาจจะเปิดห้องใหม่ๆซึ่งผมยังไม่เจอห้องใหม่ๆเลยเว้ยผมเจอแต่ห้องเดิม เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาตามหากันครับว่าไอ้เปิดห้องใหม่เนี่ยมันคือยังไงนะ <laughs> ถ้าเล่นไปตามเนื้อเรื่องเดิมเนี่ยมันก็จะแบบว่าเหมือนเดิมไง คือผมต้องลงข้างล่างว่ะ ใช่หรือเปล่า เนี่ย ไม่ใช่ เออกด F เพื่อยิงอันนี้รู้แล้วแหละ แล้วก็มันมีอันเนี้ยเนี่ยมันมีไอ้แบบห้อยๆอย่างเงี้ยครับผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ฮะ คุณสามารถโต้ตอบกับวัตถุบางอย่างเช่นเหรียญที่แขวนอยู่ได้โดยการยิงมัน อ๋อ ต้องยิงเหรอโอเคขึ้นมาก่อน ต้องยิงเหรอลองดูก่อนนะครับปั๊บนี่ไง แล้วตะขอมันไหลขึ้นไปด้วยเว้ย เอ๋ คืออะไรอ่ะ ฝั่งนี้ก็มีครับผมจำได้ นี่เลย ป้าบ อุ๊ย เสียงอะไรวะ เสียงมันมีอะไรบางอย่างตรงนี้มันมันขยับอ่ะคุณผู้ชม เอ๊ะ คืออะไร โอเคเดี๋ยวผมเปิดไฟแล้วเข้าไปในห้องนู้นก่อน ผมจำได้ว่ามันมีอีกอีกเหรียญหนึ่งครับอ่ะเปิดไป เรามาอยู่ในห้องนี้ เอ๊ะ มันอยู่ อยู่ตามชั้นหนังสือเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิดจะอยู่มุมนี้ เอ้าไม่มีหรอ เอาไม่มีเฉย หรือว่าเราต้องดันไอ้ไอ้ชั้นหนังสือเนี้ยไปชิดนู่นก่อนใช่ไหมพอชิดแล้วถึงจะมีอ่ะลองดูก่อนนะฮะ มาเลย อ่าดันแบบนี้ปุ๊บ แล้วมันต้องโผล่ใช่ไหม โอเคเรากลับมาตรงจุดที่เรา เล่นภาพแล้วนะฮะไอ้ไอ้ผีมันหายไปแล้วเนาะ แล้วนี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอเค ป้าบเขาให้ เรียบร้อยแล้วไงต่ออะ ทำไมตรงนั้นมันมีเหมือนตัวหนังสือขึ้นด้วยล่ะ คืออะไรอะ Enter hole เข้าไปในรูอ๋อมันเป็นตัวถ่วงเหรอ ไอ้ตะขอพวกนี้เป็นตัวถ่วงมันเปิดรู โอเคประตูกลถูกเปิดแล้วเข้าไปเลย ผมยังเหลือกระสุนอีกตั้งสองเม็ดนะต้องเอาไปยิงอะไรวะ แต่ที่แน่ๆคือยิงปีศาจไม่ได้ครับเพราะปีศาจมันคือคุณยายเอ้ย <laughs> แล้วมีรูปแมวด้วยแบบทำหน้าเหวอเออน่ารักดีเว้ย อุ๊ย what เฮ้ย ผมผมเห็นก่อนเสียงตกใจอีก ปีศาจเหรอ มันห้อยอยู่ เอ้ย นี่มันเสื้อผ้าเหรอเนี่ยอ้าวมันเป็น costume ไหมคุณผู้ชม อ๋อมันเป็นชุดปีศาจ โอ้ ของปลอมของปลอมปีศาจปลอม เอาว่ะเริ่มไขความลับว่ะ ข้างหน้านี้มีทางออกไหมครับ ผมว่าผมต้องหนีออกจากบ้านโดยที่ โดยที่ไม่ต้องต่อสู้อ่ะมีหน้าต่างด้วยเว้ยเฮ้ยอันนี้สยองว่ะ เผื่อแบบมันโผล่ขึ้นมา อ๋อมองผ่าน มองผ่านอะไร อ๋อมีช่องให้แอบมอง มองผ่านรูตรงนี้ อ๋อทำไมถึงมีรูตรงนี้เนี่ย ทำไมถึงมีรูตรงนี้เหรอเออไอยายนั่นมันแอบดูเราหรือเปล่า อ่ากด space bar เพื่อ return โอเค หรือว่าคุณยายมันแอบดูเรามาโดยตลอดเลยวะ เฮ้ยเสียงอะไรวิ่ง เอ้ยอย่าบอกนะว่าปีศาจ อ้าว กลายเป็นคุณยายซะนี่ เออแกแกเป็นตัวอะไรกันแน่อะ ไม่ตอบอีกแล้ว คุณยายหน้าเขียว เออมิสเบอร์ธาอย่าเข้ามานะ ผมผมเตือนคุณแล้วนะอย่าเข้ามามีการเอียงคอด้วย วัดแล้วปืนยิงไม่ออก เอ๊ะ ไม่นะเฮ้ย อุ้ย โอ้ดีนะเรากระโดดออกหน้าต่าง แล้วเราก็กลับมาที่รถอ่า อุ้ยเพลงเปลี่ยนเลยคุณผู้ชม เอาว่ะอันนี้ good end good end แน่นอน โอ้โหเล่นวนตั้งสี่ห้ารอบ <laughs> กว่าจะเจอ good end อ่าไปแล้วครับ เป็นไงพาดหัวข่าวเหมือนกัน หญิงชราบ้าคนหนึ่งพยายามจะฆาตกรรมผมนี่เอาว่ะ เราไม่กลายเป็นฆาตกรนะครับหญิงชราต่างหากกลายเป็นฆาตกรอ่าจบอย่าง happy ending โอเคครับคุณผู้ชมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Penjikent Creature ผมว่ามันเป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะเป็นเกมอินดี้ที่แบบว่าคุณภาพสุดๆเลยอะทั้งการบิวอารมณ์ทั้งแบบปริศนารูปแบบเนื้อเรื่องคือดีไปหมดเลยเว้ยคุณผู้ชมชอบมากๆเลยครับเกมนี้แล้วก็เกมของค่ายนี้มันยังมีเกมอื่นๆอีกนะครับเดี๋ยวผมว่าอาจจะเอามาเล่นเนาะเพราะว่าคุณภาพมันดีมากครับนะ โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ